สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะเช้านี้ก็ FC มาแต่เช้าเลยนะคะ มาไหว้ด้วยไข่นะคะ เดี๋ยวจะขอถามพี่สักนิดนึงว่า พี่มาแก้บนหรือว่ามาขอพรคะ
มาแก้บนค่ะ
อ๋อ บนเรื่องอะไรเนาะ
มันเอ่อ
อ๋อ
ป่วยค่ะ
ค่ะ
ป่วยก็เลยมาอธิษฐานที่ห้อง ไอ ซี ยู
ค่ะ
ก็ได้ก็
ดีดีขึ้นแล้วเนาะ
ค่ะ ว่าตอนแรกคิดว่าจะได้ผ่าตัดไม่ได้ผ่าตัด
อ๋อ ค่ะสาธุ
ก็เลย
สาธุค่ะ
มาแก้ค่ะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ จะไปเที่ยวไหนต่อคะ
จะไปคำชะโนดจ้ะ
ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่มาจากไหนเนาะ
มาจากปทุมค่ะ
มาจากปทุมธานีเนาะ คุณแม่เคยดูใน YouTube หรือว่าถึงได้รู้จักองค์ปู่
น้องเขาอะ เป็นน้องในแผนก เขาชวนมาเที่ยว
อ๋อ ค่ะ แล้วมาไหว้ปู่แล้วจะไปไหนต่อคะ
ไปปู่ย่าปทุมมาอีกที
อ๋อปู่ศรีสุโธย่าแม่ย่าปทุมมา
แล้วก็กลับ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ที่คำชะโนดเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุข ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ
ค่ะ
ถ้ามีโชคลาภก็มามาเที่ยวอีกเนาะ
กลับมา ได้ค่ะ
ถ้ามีถ้าเป็นทุกปีเราจะมีจัดงานบวงสรวงวันแปดเก้าสิบ
เดือนเหรอคะ? เดือน
เอ่อ เดือนธันวาค่ะ
อ๋อ เดือน ส
เดือนธันวาทุกปีนะคะ ก็จะมีงาน
ค่ะ
บวงสรวง ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ เอฟ ซี ก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ มาไหว้เนาะ เนื่องจากบนปู่ไว้แล้วตอนที่เข้าห้อง ไอ ซี ยู นะคะ ว่าจะได้ผ่าตัด พอขอพรกับองค์ปู่แล้วก็เลยไม่ได้ผ่าตัดสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้ว ก็เลยมาแก้บนนะคะ น่าจะบนไว้ด้วยไข่นะคะ ไปแล้วค่ะ นั่นไง เพื่อน เพื่อนจะไปคำชะโนดไปปู่อือลือ เออเอาผักมาให้เจ้าอยู่เด้อเบ้
โอ้ย อันผักเจ้าค่อยก็ลวกแล้ว วันนี้ไปกินด้วยกันเด้อ
จ้า
ก็ก็เขามาขายเมื่อวานนี้มันยังปักคอค่อยอยู่
เอาไปกินแบบเลย คือให้มันปากคอ
คั่วแล้วเมื่อคืนนี้อยากนอนด้วยแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวไม่ละเอียดละมั้งหัวมันเลยปักอยู่ตรงนี้ <laughs> แต่ตามแล้ววันนี้คั่วแล้วก็ซิมดู
อ๋อไม่ได้ป่นเลยบ่ อ๋อ
เพราะว่าอยากนอนเด้
เออถ้าแม่ถ้าแม่อยากแกงขี้เหล็กนะ
กลับดึก
ขี้เหล็กค่อยต้มเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจะแกง
พอดีเก็บขี้เหล็กไปรับน้องจำปาเห็นขี้เหล็กงามอยู่ข้างทางก็เลยเก็บมาต้ม
เออนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวจะแกงสู่กิน
ให้เบะคำใสแกงจะได้อร่อยอร่อย
เดี๋ยวจะไปเอายานางแล้วก็จะไปหาหอยเอาที่เขาขัวน่ะ
เออใส่หอยมันอร่อยนะแม่เนาะ
นั่นแหละนั่นแหละอืมโอ้ยลูกเอ้ยเดี๋ยวมีปลาตัวหนึ่งให้กินอยู่ปลา
นั่นแหละ โอ
ลืมกิน้มันปลา
มานอนอ้อนนอนอ้อน
อืมอ้อนอยากกิน อ่าก็ไปดูไฟตะเกียงก่อนสงสัยปุ๊
นี่บรรยากาศเช้านี้นะคะ
<laughs> ทำแล้วล่ะ
ไปค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ไปค่ะถวายน้ำ พระพุทธพระธรรมแล้วก็ ปู่ปาริจิตนะคะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
นะโมตัสสะภะคะวะโต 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 อิมินา สักกาเรนะ อาริยะเม อายะอิมินา สักกา อิมินา สักกาเรนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ